สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณที เลขที่ 11 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวเยาวพัฒน์ เรืองคำฟู เลขที่ 14 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวชยการ อินตะคำ เลขที่ 13 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาว Sirilada Motalee เลขที่ 18 ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะ จะพาไปรู้จักกับบ้านไร่กันค่ะ
ไปกันเลย
ไปเลย
ป้ออุ๊ยจื้อหยังค่ะ
ชื่อพ่ออุ๊ยหนานติ๊บ ศรีเชี่ยง
พอดีว่าพวกหนูอยากทราบว่าประวัติของบ้านไร่มีความเป็นมายังไงคะ
คำว่าบ้านไร่นี่ก็คือเบื้องต้นหัวที หมู่บ้านทับหมู่ที่ 5 มาทำไร่ทำสวน เช่นอย่างปลูกฝ้ายหรือปลูกถั่ว ปลูกข้าวบางส่วน แต่สมัยนั้นข้าวโพดยังบ่ทันมีเตื้อ ปลูกฝ้ายเอามาทอเป็นผ้าผืนเอามานุ่งมาใช้ ซึ่งก่อนนั้นก็ผ้าตี้ค้าขาย เช่นอย่างตลาด อะหยังก็กันดาร ความเจริญยังบ่มาถึงเตื้อ จ๋ำเป๋นต้องทำเอง แต่ถ้าผู้คนหลายขึ้นหลายขึ้นก็อยู่บ้านทับกับในหมู่ที่ 5 ในปัจจุบันนี้ก็เป๋น ถ้าช่วงก๋างพรรษา เช่นอย่างเดือน ช่วงก๋างพรรษานี้ ส่วนมากมันจะมีน้ำท่วมทุกปี๋ น้ำท่วม แล้วก็ผู้คนก็ลวดอพยพมาตั้งหลักปักฐานอยู่ตี้บ้านไร่ เดิมชื่อบ้านไร่ ไร่ของชาวบ้านหมู่บ้านทับ แล้วก็ส่วนมากผู้คนก็จากบ้านทับมาอยู่ตลอดถึงปัจจุบัน มีผู้คน มีครอบครัว มีลูกมีหลานสืบกั๋นไป ขยายเนื้อที่ไป ก็ถึงปัจจุบัน ณ บัดเดี๋ยวนี้ <coughs> แต่เข้าวัดเข้าวานี่ก็เข้าตี้เดียวกั๋น ย้ายมาอยู่บ้านห้อยนี่ก็ได้เป๋นหมู่ตี้ 10 ละ เป๋นหมู่ตี้ 10 ของตำบลท่าผา
ส่วนมากคนบ้านไร่ ส่วนมากประกอบอาชีพอะหยังเจ้า
อาชีพหลักก็คือเกษตรกร ทำ ปลูกหอม ปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพด เป็นส่วนใหญ่
แล้วที่มีการทอผ้าซิ่นตีนจก
มี ผ้าที่ตีนจกนี่คือสืบ เป็นมรดกตกทอดของปู่ย่าตายายมาตั้งแต่โน้มนานแล้ว ลูกหลานก็สืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน
สภาพเศรษฐกิจนะคะ อาชีพของคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านไร่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไป ดังนี้ พืชเศรษฐกิจหลัก ปลูกหอมแดง ข้าวโพด พืชเศรษฐกิจรอง ฟักทอง ผักสวนครัว อาชีพเสริมนอกภาคเกษตรนะคะ ที่ทำรายได้ให้กับครอบครัว 1. การทอผ้าตีนจก 2. การจักสานค่ะ
ผ้าซิ่นตีนจกสำหรับผู้หญิงแม่แจ่มถือว่ามีความสำคัญมาก มีบทบาทเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวสตรีแม่แจ่มตั้งแต่เกิดจนถึงตาย และยังถือเป็นสมบัติล้ำค่าของสตรีชาวแม่แจ่มที่จะนิยมใช้นุ่งในโอกาสพิเศษ
อุ้ยจื้อหยังเจ้า
จื้อป้อหมื่น
นามสกุลเหรอ
จันตะมอง
การจักสานของป้าอุ้ยนี่ ป้าอุ้ยนี่มีวิธีการทำอย่างไร ทำอะหยังพ่องเจ้า
สานก๋วยพ่อง สานเปาะพ่อง สานบ่ากวกพ่อง
ป้าอุ้ยเอาขายก่อ หรือว่าทำ
ขาย
อันนี้เฉยๆ
ขายพ่อง เอาจอยพ่องแหละ อย่างอี้ อันนู้นอันนี้ก็ขายแหละ
งานจักสานของในท้องถิ่นอำเภอแม่แจ่มถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานวิถีชีวิตของผู้ชายชาวอำเภอแม่แจ่มอยู่แล้ว เช่นเดียวกับงานทอผ้าที่เป็นงานของผู้หญิง งานจักสานโดยทั่วไปจะพบในเครื่องใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ตะกร้าหรือก๋วย ดอยม่อนหมื่นหมาก เขาเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านแม่แจ่ม เป็นพื้นที่ที่สามารถมองทิวทัศน์ของเมืองแม่แจ่มได้เกือบจะ 360 องศา ด้านบนยอดเขาจะมีการทำเกษตรกรรมและการปศุสัตว์ของชาวบ้าน
สภาพทั่วไปของบ้านไร่นะคะ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 600 ตารางกิโลเมตรค่ะ แล้วก็มีประชากรทั้งหมด 209 ครัวเรือนนะคะ เป็นชายนะคะ 361 คนค่ะ หญิง 383 คน รวมทั้งหมดเป็น 744 คนค่ะ ส่วนอาณาเขตติดต่อนะคะ ทิศเหนือนะคะ ติดต่อกับบ้านแพะนะคะ แล้วก็บ้านทับ แล้วก็บ้านทองฝาย ตำบลชะครึ่งค่ะ ทิศใต้นะคะ ติดต่อกับวัดดอยกูใต้นะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกนะคะ ติดต่อกับบ้านทับค่ะ ส่วนทิศตะวันตกนะคะ ติดต่อกับบ้านสองทางค่ะ
การประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ทำสวนเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่จะปลูกข้าวโพด ถั่วเหลือง หอมแดง การปศุสัตว์ สัตว์เลี้ยงที่สำคัญได้แก่ ไก่พื้นเมือง โค สุกร กระบือ ไก่
บ้านไร่นะคะ ก็จะมีบ้านที่ทำจากไม้แล้วก็ทำจากปูนนะคะ นี่คือบ้านที่ทำจากไม้นะคะ ก็จะมีหลองข้าวที่คือที่เก็บข้าวนะคะ อันนี้คือที่เก็บหอมแดงค่ะ ตอนช่วงฤดูปลูกหอมแดงเขาก็จะเอาหอมแดงมาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือบ้านที่ทำจากปูนนะคะ ก็จะเป็นบ้านของคนที่รีโนเวทบ้านใหม่นะคะ หรือบ้านของคนยุคปัจจุบันก็จะเน้นทำแบบปูนไม่ทำแบบไม้แล้วค่ะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ สภาพสังคม การปกครองและวัฒนธรรมนะคะ ชุมชนบ้านไร่ส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ คนที่อพยพมาจากบนดอยกะเหรี่ยงจะนับถือศาสนาคริสต์ มีการทำบุญฟังเทศน์ทุกวันพระ ในหมู่บ้านมีกฎกติกาในการอยู่ร่วมกัน มีการพึ่งพาอาศัยและเอื้อกันต่อกัน มีความสามัคคี มีการร่วมมือกันสูง มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น การทอผ้าตีนจก การแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองในงานบุญต่างๆ การปกครองอาศัยผู้นำทั้งทางการ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน เทศบาล กรรมการฝ่ายต่างๆ ผู้อาวุโส ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ
และวัฒนธรรมนะคะ ชุมชนบ้านไร่มีประเพณีที่สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษที่คล้ายคลึงกับหมู่บ้านอื่น อย่างเช่น ประเพณีทานสลากภัต ประเพณีปอยหลวง ประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่า ผีบ้านผีเมือง ประเพณีสงกรานต์ และที่สำคัญที่สุดก็คือการดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ที่นับถือ